พื้นที่ห่างไกลบนดอยสูงไม่มีไฟฟ้าหากเกิดอุทกภัยแล้วไม่สามารถวัดระดับน้ำได้ทันท่วงทีประชาชนในพื้นที่อาจเกิดอันตรายได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณจรินทร์คงศรีเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ได้คิดค้นเครื่องวัดระดับน้ำทางไกลแบบ Realtime ขึ้นมาเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในท้องที่ทุรกันดารเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
ครับผมจรินทร์คงศรีเจริญนะครับ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่นะครับสำนักงานชลประทานที่หนึ่งครับจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับเรามีพื้นที่กันดารห่างไกลทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอในพื้นที่บางจุดเป็นภูเขาสูงไม่มีกระแสไฟฟ้าซึ่งเครื่องมืออัตโนมัติจะเป็นประโยชน์หนึ่งนะครับการให้ข้อมูลข่าวสารชาวบ้านจะถามครับเมื่อไหร่น้ำจะลดลงนะครับน้ำจะขึ้นอีกไหมนะครับข้อมูลพวกนี้ครับเราก็จะมาสังเคราะห์ถ้ามีเรามือเครื่องระดับน้ำและมีตัวเก็บข้อมูลนะครับที่เป็นจริงทุกวันนะครับทุกเวลาทุกนาทีซึ่งระบบ Realtime เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลไว้ในระบบ cloud นะเขาก็จะแปลผลออกมานะครับเราก็สามารถเข้าไปวิเคราะห์ตามเว็บไซต์ที่เราเก็บไว้เราก็จะรู้เลยนะครับว่าระดับน้ำมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับจากองค์ประกอบข้อมูลอื่นๆเข้ามาประกอบครับ
เรากรอก ยู อาร์ แอล เข้าไปนะครับ ซึ่งณที่นี้เราใช้ หนึ่งห้าเจ็ดจุดสองสี่ห้าจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ พอหลังจากเข้าไปเนี่ย เราก็จะเข้าสู่หน้าจอที่ เราได้ออกแบบไว้ แต่ละจุดก็จะมีจะบอกนะครับ ก็คือเป็น ท่ามะโก นะครับ อีกสองจุดพญาคำ นะครับ ดอนจืน ส่วนระดับน้ำก็จะบอกอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เรามีข้อมูลไปถึง ประตูระบายน้ำ ท่าวังตาลนะครับ ซึ่งทำให้เราบริหารจัดการน้ำได้ ทั้งลำน้ำนะครับ ในบริเวณพื้นที่โครงการชลประทานเชียงใหม่
ซึ่งเครื่องมืออัตโนมัติจะเป็นประโยชน์นะครับเช่นกรมอาจจะใช้ไปประยุกต์ใช้ในทุ่งต่างๆรับน้ำนะครับเช่นทุ่งบางระกำหรือทุ่งเจ้าเจ็ดก็ดีนะครับเราจะได้รู้ว่าระดับน้ำขณะนี้เป็นยังไงน้ำเข้าน้ำออกเป็นยังไงนะครับผู้บริหารหรือวิศวกรชลประทานจะได้คำนวณ ในการควบคุมระดับน้ำต่างๆได้ครับ
นี่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมสุดล้ำที่จะช่วยขับเคลื่อนกรมชลประทานให้ก้าวสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งเครื่องวัดระดับน้ำทางไกลแบบ Realtime นี้ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลนวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกลุ่มของประเภทนวัตกรรมกระบวนการ
วันนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะครับก็บินตรง มาเพื่อจะมาในงานนี้โดยเฉพาะก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางโครงการชลประทานเชียงใหม่นะครับเราได้เสนอผลงาน นวัตกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งนวัตกรรมที่คิดค้นกับร่วมกับทีมงานนะครับ จะเป็นประโยชน์ ของกรมหรือในอนาคตที่สามารถจะนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้ นวัตกรรมนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับกรมชลประทานในอนาคต เครื่องมือที่เราคิดค้นต่อไปเนี่ยไม่มีใครจะรู้ดีเท่ากับชาวกรมชลเองนะครับว่าเครื่องมือไหนที่เรายังขาดที่สมควรที่จะหานวัตกรรมต่างๆมาทดแทนแรงงานคนทั้งหมดครับ